ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม พบกับน้ามนต์พาลุยในที่เก่าครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้น้ามนต์ก็สิพามาเบิ่งหมายใหม่ครับ มื้อนี้ครับ หมายน้ำเลิกจักหน่อยพี่น้อง ก็มีเลิกมีตื้นครับ มื้อนี้ก็ได้มุดแล้วครับพี่น้องนะครับ เว้าง่ายก็คือมื้อนี้ส่งสิได้มุดแล้วครับผม ครับพี่น้องครับผม ก็มาติดตามน้ามนต์พาลุยนะครับเนาะ ว่ามันสิหมานบ่พรานเฮามื้อนี้พี่น้อง พาทีมงานมากันสี่ห้าคนครับพี่น้อง อ่ะ คือเก่าแล้วพี่น้องครับ มาลุ้นกันกับน้ามนต์พาลุยครับผม ครับผมพี่น้องครับผม หนองนี่แหละครับผม เฮาสิมาลุยกันนะครับมื้อนี้เนาะ นี่ครับ กันใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าพรานเฮาสิพ้อกันบ่ครับ เพราะว่าก็เป็นห้วยใหญ่อยู่พี่น้องเนาะ ครับ เป็นลุ่งพี่น้องครับ เป็นลุ่งกว้างครับพี่น้อง ครับผม ก็มีตาน้ำคือกันนะครับพี่น้อง ครับ ลุ่งนี่ก็สิกว้างครับ แล้วก็สิแคบลงแคบลงครับ เป็นห้วยน้อยต่อออกไปพุ่นครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานนะครับผมกำลังถางอยู่ครับผม ครับ ถางหญ้าข้างฝั่งครับพี่น้อง ตอนนี้ นี่ครับผม มาเบิ่งพรานป่องครับ เพิ่นถางป่าอยู่ครับผม
ฟันไม้อยู่ครับ ฟันไม้อยู่
ฟันไม้
ถางป่าอยู่ครับ ครับ ตัวนี้
นี่ครับ มันเป็น ครับ เป็นป่าผักเกษตรครับพี่น้อง ครับ เป็นป่าผักเกษตรครับ
เอามีด มีจักดวงมีด
ก็สิเอาผักเกษตรออกแล้วครับพี่น้อง
มาแลเครื่องอีกด้วยนี่ แลเป็นสองตักจังสิเร็ว
โอ้ หนุ่มนี่เขาท่าไว้
นี่ครับ
ห่วย
การนำทีมโดยพรานงบเหรอครับผม
เออ ดึงตัวนี้ขึ้นก่อน
ว่าอีฟันแดงให้มันเบานะ
ปลามีบ่อนครับพี่น้องครับ ปลามีบ่อนครับ ปลาได้ลุ้นครับ
ปลาขึ้นก่อน
ลงนี้นะครับ
นี่บ่
แต่ว่าพรานเฮามันสิพ้อกับหนองบ่นะครับ
ทยอยดึง บ่ต้องไปข้อเทื่อเดียวดึง ทยอย ทยอย จังบ่หนัก
นะครับผม ตอนนี้กำลังรื้อผักเกษตรน้ำครับ ข้างฝั่งพี่น้องออก นี่ครับผม ก็นำทีมด้วยพรานงบครับ เอาพรานงบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พรานงบเพิ่นก็
ทำงานอยู่
พาทีมงานมาลุยนะครับผม
เปิดซิง เปิดซิงมื้อนี้เฮา
เปิดซิงครับมื้อนี้ เปิดซิงห้วยนี่ครับ
เอา
นี่ครับผม
ไป
นี่ก็พรานป่องครับ โอ้ แข็งขันครับพรานป่อง
โอ้ย คักอยู่แล้วครับคุณ
ครับ พ้อปลาครับพี่น้อง
โอ้ย แม่
มือหยามา
ตรงนี้แม่
ฮะ
อะไรอะ กบ ตัวตรงนี้แม่
โอ้ พ้อกบครับพี่น้อง ครับ น้ามนต์ว่าพ้อปลาพ้อกบครับ แต่ว่าเอาบ่อยู่ กบใหญ่พี่น้อง
ใหญ่ๆ
ครับ อันนี้ก็มีพ่อหมายครับ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้หว่านแหโดนแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็มา
ว่ามันกำข้อปลา
เพิ่นก็มาลุยนำครับพี่น้องมื้อนี้
ปั๊บเลยนะ
ครับ
เจ้าไปว่างู งูแกก็เลยไม่กล้าเลย
นะ กันอยู่แล้วพี่
โอ้ย อยู่ข้างหน้าแล้ว
ตอนนี้ก็ซอยกันรื้อครับพี่น้องครับ
มา มา โอ้ย
อ้าว มันอยู่ในหนองเฮานี่แหละ
มา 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 พริกมา
เอา พริกอยู่ในครัว
พริกอยู่ในครัว โอ้ย ช่างมัน เดี๋ยวกลับไปเอาเลย เสียเวลา
โอ้ นี่เด้อ
อ้าว ตัวกบตัวนี้ไหม
เดี๋ยว มันถืกแหเฮาแล้ว มันถืกแหเฮา มันบ่ถืกหรอกปลากันกบน่ะ มันร้องขึ้นเร็วคือหยัง
ย่านมันไปทางนู้นแล้ว
เออ เอามาใส่กระด้ามันเดี๋ยว เอามาสิถืกแหอยู่เดี๋ยวนี้
จะขึ้นมาบนเนี่ยได้เลย
ตอนนี้ทีมงานกำลังรื้อครับผม
อยู่ข้างล่างนะ
ครับ มื้อนี้พรานงบพาทีมงานมาฮื้อหญ้าข้างฝั่งนะครับ พี่น้อง ผักเกษตรน้ำครับ ครับ นี่กับพี่สอนครับ ครับ คลิปนั้นเพิ่นก็เอาปลาค่อใหญ่ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้ครับ ครับ มาเบิ่งมื้อนี้ว่าพรานสอนเพิ่นสิหมานบ่พี่น้อง ครับ อ้าว ซอยกัน แข่งขัน แข่งขัน อ้าว เฮิบ เอ้ย ครับ เอิบ อับ นี่ครับ พรานตื่นเข้า ครับ เอา แข่งขันครับพี่น้อง แข่งขัน
เฮิบ
ครับ
เอา มันบ่พอกันเนาะ
นี่ครับ ก็ยังกอไผ่กอนี้นะครับ พี่น้อง ก็สิได้เอาขึ้นคือกันครับพี่น้อง กอไผ่กอนี้ก็ได้ รื้อกันก็สิใช้เวลาโดนเติบแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ เพราะว่ามันมีกอไผ่กอนี้นำนะครับ พังลง ก็สิได้เอาขึ้นครับพี่น้อง
มาอีกสักแปดคนยังพอดีเลย
ครับพี่น้อง หลังจากเฮารื้อผักเกษตรน้ำข้างฝั่งทางนี้ออกแล้วนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็พรานของเฮาเพิ่นก็ไปลุยกอไผ่กอนั่นแหละครับ ครับ ก็บ่แม่นเป็นทั้งกอหรอกครับ แค่กอไผ่มันแห้งแล้วมันก็พังลงมานะครับ พี่น้องเนาะ ครับ ก็สิรื้อกอไผ่กอนั้นออกแล้วครับ รื้อเสร็จแล้วก็แม่นลุยกันแล้วครับบัดนี้พี่น้อง ครับ นี่พรานเฮาก็ซอยกันคนละไม้ละมือครับ ตอนนี้ ครับ กักดังไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้พรานงบก็ไปซอยพรานป๋องอยู่ครับ นี่ครับ ส่งกันมาเรื่อยๆ ส่งกันมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ครับ ส่งกันมาเรื่อยๆ ครับ ผู้เอาขึ้นโคกเอาขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ครับ ตอนนี้ก็ซอยกันแล้วครับผม ตอนนี้พรานเฮาผู้ละไม้ละมือครับ เสียงฟันไม้ครับ เปิ้งปังเปิ้งปังครับพี่น้อง พรานงบ นี่ครับ ถ้าเฮาบ่เอาออกนะพี่น้องเนาะ บ่เอาออกปลามันก็เข้าไปซ่อนอยู่ข้างในครับ ปลาเข้าไปซ่อนอยู่ข้างในที่นี่ก็สิหว่านแหบ่ได้นะครับพี่น้อง ก็ต้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รื้อกอไผ่ก็สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เนาะ
ครับ น้ำบุญพอดีละ
ครับ จังใดก็ได้หว่านแท้ครับพี่น้อง ตอนนี้กอไผ่กำลังสิหมดแล้วครับพี่น้อง
ผู้ใดบอก ครับ เจ้าเมาเนาะ
พรานงบเป็นไงมื้อนี้พรานงบ
มื้อนี้คิดว่าสิเข้าท่าอยู่แล้ว
ได้ลุ้นของใหญ่บ่มื้อนี้
ได้ลุ้นแท้ละ
อ๋อครับ พรานงบว่าได้ลุ้นแท้ครับ
กีฬามันมันแท้ละ
มันอยู่ไหนล่ะ
พ้อแท้แม่นบ่ กีฬามันมันบ่ ครับพี่น้อง มุดเข้าไปยังไง พรานป่องคือมุดคักมุดแน่เลยนะ มันเป็นเลิบลงไปในนั้นบ่
เอาหัวออกให้ได้เด้อ
ครับ เป็นถ้ำครับพี่น้อง พรานป่องมันเอามือโจกลงไปแล้วครับ นี่ครับ กอไผ่ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง ครับผม จังใดก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับผม
พี่น้องครับ
ก็มาเบิ่งพรานป่องเพิ่นให้กอไผ่ครับพี่น้อง
ใกล้สิแล้วแล้ว
ครับ อันนี้คุณพ่อสมหมายครับ คุณพ่อสมหมายสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ อันนี้โดนๆเนาะครับเนาะ
กำลังสิขึ้นครับ กำลังเสีย ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ
โดนๆเพิ่นมาลุยนะครับ ลูกกับหลานครับ เพิ่นก็ยากกับหลานเพิ่นคือกันครับ ยากนำงัวนำควายครับ มื้อนี้ว่างครับพี่น้อง
มื้อนี้ใช่ครับ เจ้ามันแท้มื้อนี้
ครับผม นี่ครับผม ห้วยนะครับ พี่น้อง มาถ่ายมุมนี้พี่น้องได้เห็นนะครับ พี่น้อง ครับ ก็ใหญ่พอสมควรแล้วครับ พี่น้อง
เอ้า พี่น้องครับ พี่น้อง
ก็มีตาน้ำเหมือนกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ มันเป็นตาน้ำออกมานี่แหละครับพี่น้อง ต่อลงไปนั่นก็เป็นห้วยครับผม ครับ
ไม่
ครับ เป็นห้วยใหญ่จังซี่แหละครับพี่น้อง
ให้น้ำมันแห้ง
นี่ครับ พรานเฮาก็ห้าคนหกคนครับพี่น้อง นี่ครับ มันก็ใหญ่มาแล้วมันก็น้อยลงมา น้อยลงมา น้อยลงมา น้อยลงมาครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นหัวน้อยครับ ต่อลงไปนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นกันครับพี่น้อง ประมาณเฮาจะหมานบ่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงเนาะพรานป่องมื้อนี้ คิดว่าเจอของใหญ่บ่มื้อนี้
เจอแน่ครับ เจอแน่
ครับ พรานป่องว่าเจอแน่ครับ นี่แหละครับ กอไผ่ยังอยู่น้อยเดียวพี่น้องครับ
เจอสัตว์เพาะหนาว
นี่ครับ ถ้าบ่รื้อก็หว่านแหไว้นะครับพี่น้องเนาะ
ตัวไหนแม่นครับแม่น
ครับ ยังไงครับ มาลุ้นกับพรานป่องครับพี่น้องครับผม
ครับ ครับ ครับ
ว่าที่เฮาบ่ได้ถือจักปีแล้ววะ
โอ้ย โดนแล้ว
ตัวนี้ละครับ บ่สิ
เออ
บ่ได้พัฒนาโดนนะ พัฒนาใหม่
เนาะ มันไงเนาะ
อ่ะ ไป อ่ะ เดี๋ยว มาแล้วบัดนี้ มาเด้อ เอาต่อเด้อ ให้มันแล้วนี่ มา มา มา
ฟันเลย ฟันเลย เดี๋ยว
อันนี้อันหนึ่งต้นนี่แม่ จับ จับ
ใกล้แล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วแล้วครับพี่น้อง ครับ โอ้ ครับ เฮ้อ ไม้บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้องอะ บ่รู้ว่าสิคุ้มค่าบ่ครับ ครับ พรานเฮาสิได้ปลาคุ้มค่าครับ เฮ้อ เฮ้อ บ่ครับ พี่น้องเห็นกองไม้บ่ครับนั่นครับ เอาขึ้นจากน้ำทั้งนั้นเลยครับ ครับ ขอนไม้ใหญ่พี่น้องครับ พรานเฮาเพิ่นสิเอาขึ้นครับ คุณพ่อสมหมายครับ กับพรานตือกำลังไงซอยกันอยู่พี่น้อง ตอนนี้ ไหวบ่ ไหวบ่ เอาไว้ เอาเนี่ยไว้ข้างๆ แล้วพี่ฟ้า เอาแหปกเอาก็ได้ ยันมันน่ะ มันหนักครับ มันสิปวดหลังก่อนเด้
มันต้องถาซอยกัน อันนี้ใหญ่นะ
ครับ อันใหญ่ๆ ถาซอยกันเอา
เอาอันซุ่มพี่
ครับ นี่พี่น้อง ไม้ที่เอาขึ้นนะครับ กับกองใหญ่พอสมควรครับพี่น้อง ครับ กลับมาเบิ่งว่าพรานเฮานี่สิคุ้มค่าบ่ครับ กับการรื้อไม้นะครับพี่น้อง ครับ อันใดมันใหญ่เฮาก็ถาซอยกันเอา เอาแต่ซุ่มน้อยๆ ก่อน
แม่งพูดน้ำบ่ลง
ครับ
เอาไปมา
พรานงบกับมุดเบิ่งแล้วครับ มุดเบิ่งว่าใต้น้ำน่ะมันมีเหอะมีหยังบ่ ครับ เพิ่นก็ซาวขึ้นครับพี่น้อง ครับ สวยงามเหมือนกันพี่น้อง ครับ พรานป่องเพิ่นก็รื้อไม้รื้อหลายอยู่แล้วครับ ตอนนี้พี่น้อง เอาจังได๋ก็มาถาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับผม ว่าพรานเฮาเพิ่นสิลุยแล้วเพิ่นสิหมานบ่พี่น้อง
นั่น นั่น ได้ด้วย
ครับพี่น้องเฮาก็ตอนนี้นะครับผม เพิ่นก็มากินข้าวเที่ยงกันครับ หลังจากลุยกันเมียแล้วพี่น้องครับ มาเบิ่งอาหารการกินของพี่น้องเฮาครับ
ปลาคอใหญ่แล้ว
มีปลา มีลาบ
มีฮอดลาบ ฮอดก้อยครับผม ขาวหน่อยนะครับผม นี่แหละครับผม วิถีอีสานครับ หากินแบบนี้แหละพี่น้อง ครับ บ่ได้นั่งห้องแอร์คือเขาเจ้าดอก แต่ว่าก็มีความสุขครับพี่น้อง มีความสุขที่กินแบบนี้ครับ นี่ครับผม
นี่อยากกินข้าวแซ่บ
ครับ หาอยู่หากินนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับผม
ข้าวกับ
ปลาไม้แซ่บบ่ครับ ปลาไม้
ครับผม
แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
ครับ
ก้อยเนื้อพร้อมครับ ต้มปลาค่อใหญ่พร้อม
ครับ
นี่ครับ เป็นโล
ครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับผม ครับ ตอนนี้ก็ฮื้อไม้ขึ้นแล้วนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้พรานเฮาเพิ่นก็เตรียมแหเตรียมหยังกันแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ผู้หว่านก็หว่านแล้วครับพี่น้องตอนนี้ นี่ครับ ปลาไม้เอาแหลงน้ำแล้วครับผม นี่ครับผม พรานตืดก็เอาแหลงน้ำแล้วครับ ครับ มาพบกับพรานสอนครับ ตอนนี้เพิ่นก็มีขี้ปลาค่อใหญ่ครับ
โอ้ สูดเลย
ปลาค่อใหญ่ไปที่นี่ สูดทีเดียวครับ
อยู่ตีนแหนั่น
สูดทีเดียวออกเล่นป่ะพี่ โอ้ย เสียดายเนาะ
ออกเลยอยู่ตีนแห
โอ้ย เสียดายเด้เนาะ
ดอง
แหดอง แหบ่มีเผา เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ทางคุณบ่มีพรานเฮาเลยครับ ปลาบ่อนทางคุณดีๆ พี่น้อง ตอนนี้พรานเฮาก็มาอยู่กันนี่แหละครับผม เดี๋ยวก็พรานงบกับพรานป่อง
สองเทื่อแล้วปลาตัวนี้
ครับผม ครับ พรานตืดสิหว่านแหแล้วพี่น้องครับผม เอาครับ หว่านแหงามก็ครับพรานตืด พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาลุ้นกันครับพรานตืดครับ เอาเรียบตีนดีๆ ลูกพี่ เฮา
ดินแก่น
หึ
ดินแก่น
เฮ้ย นี่เราปรากฏอยู่ดี
งามเลย โอ้ เก็บยังเป็นยังบาดนี้ งานเข้าเลย
เฮ้ย ไม่อะ
เออ
เฮ้ย ไม่หลายวะ
แม่น ดินกระแจ้นอีกบาด
อ๋อ
ห้วยฟังกันยังไปลงน้ำท่วมหัวอยู่ปลาก็ได้ หว่านไปน้ำฟังเอานี้ไว้หรือ
โอ้
เนี่ย สูนปะ
สาเหตุที่แสดงลงไปมันท่วมหัวอยู่
อ๋อ ยังเหลืออยู่บ่งาใหม่เลย เอเลนวะ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ ครับ เซียนงบเพิ่นก็จ่อบ่อนอยู่พี่น้อง ปลาบ่อนดีโพดพี่น้องครับ แต่ว่าบ่อนอยู่ไกลครับ พรานเฮาบ่พ้อหนองครับ บ่อนอยู่พุ่นแถวๆ กลางๆ ครับพี่น้อง ครับ แต่พรานเฮามาอยู่แต่ทางน้ำตื้นครับ ก็บ่ตื้นปานใดเด้ครับ ช่วงปลาไม้อยู่นี่ก็ท่วมหัวเด้ครับพี่น้อง เอาเลย อยู่นั่นละปลา ยังลงไปอีกหน่อย ยังลงไปอีก ยังลงไปอีก ตอนหน้าเหี้ยละมันบ่อนเมื่อกี้นี่ ครับ เอาละครับ ลงไปแล้วอีกพื้นหนึ่งครับ พรานตืด มันๆ ครับ พรานตืด มันๆ
ทำท่านลงแล้ว
ทำท่านลงแล้วครับ ทำท่าน แหทำท่านครับ ปลาก็เริ่มบ่อนแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ย เอาแม่ละ เอาแม่เลย แม่มันจะมีต้น
อ๋อ เดี๋ยวแหปลาขาวมา
ครับพี่น้อง พรานตืดเพิ่นห้าวแหขึ้นมาแล้วครับ มาลุ้นกับพรานตืดครับพี่น้อง ครับ ปลาบ่อนดีอยู่ครับพี่น้อง ถ้าปลาบ่อนอยู่เลิกๆ อยู่กลางๆ ครับพี่น้องครับ แต่มันบ่สามารถที่จะหว่านแหฮอดนะพี่น้องเนาะ พรานเฮาหว่านแหบ่ฮอดครับพี่น้อง แต่ก็เลยมาหว่านกันแต่อยู่ข้างฝั่งนี้ครับพี่น้อง บัดทีนี้ปลามันไผกวนกลาง บ่มีไผกวนกลางแล้วบัดทีนี้ปลาก็เลยบ่เข้าฝั่งครับพี่น้อง ครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ปลาครับผม
บัตรสองครับ บัตรสอง
ครับ พรานตืด เอาให้พรานตืด
ครับ
โอ้ ครับ อ่ะ พรานตืดมาแล้วครับผม ได้ปนแล้วครับ ตัวแรกครับของมื้อนี้ครับ พรานตืด อ่ะ มันๆ ครับ ครับ
วาง บ่กล้าวาง
มาเบิ่งวงสวิงของพรานงบครับพี่น้อง
กล้าหว่าน เดี๋ยวมาหว่านแหครับ
ย่องไปแล้วตอนนี้
โอ้
หาหม่องยืนดีๆ มันจังสิบ่เสียหลักยามเฮาหว่าน
เออ บ่มีปลาขาวมีเหรอ
นี่ปลาขาวนะมีอยู่แล้วล่ะปลาขาวนะ เอาครับผม วงสวิงของพรานงบครับพี่น้อง
สอบบ่อนเอามันบ่อนจะไก่
มาเบิ่งดูครับ เพิ่นสิหว่านแตกบ่แหพื้นนี่ แหทีครับพี่น้อง
วิกพด เออ
โอ้ งามงามครับ พรานงบ โอ้ งามครับผม หว่านแห งามครับ งามงามงาม
แหน้อยไหมอ้น
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็
โอ้ย ว่าเป็นเสียว่าง
หว่านบ่ค่อยจะได้ปลาเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ ปลาบ่อนดีอยู่ครับพี่น้องครับ ถ้าปลาบ่อนอยู่กลางๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้พรานเฮามันน้อยครับ พรานน้อยครับพี่น้อง ที่นี่ปลาบ่อนอยู่กลางๆ หว่านบ่ฮอดกันครับ นี่พรานก็เลยมาอยู่แต่ฝั่งทางนี้นะครับ ครับ ปลาเลยบ่ค่อยเข้ามาให้หว่านปานใดครับพี่น้อง ครับ ปลาหลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เห็นตัวปลานะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ครับ สงสัยสิบวชแล้วครับผม ครับ ปลาเพิ่นห้าวแหขึ้นมาแล้วครับ ได้บ่ปลา ปลาบู่ได้ล่ะ
ปลาบู่
ใช่ล่ะ
บู่ดิ
โอ้ ครับ บู่น้อยพี่น้องครับ น้อยจนมองบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง ฮะ บ่คันคานหรอกพี่น้องครับ ปลาหลายก็จริงครับพี่น้อง แต่ว่าบ่อนถ้าอยู่กลางๆหมดแล้วครับ ฮะ โอเค บ่ได้ปนได้เกี่ยวอยู่บ่ได้เฮาเนาะ เอาสู้ๆ พี่น้องสู้ๆ ครับผม เบิ่งวงสวิงของพรานปองครับพี่น้อง โอ้ ครับ หว่านงามครับ คือเก่าพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับผม ครับ พรานเฮาก็หว่านไว้ได้แต่นำฝั่งครับพี่น้อง หม่องกลางๆ พุ้นครับ ปลาบ่อนอยู่พุ้นครับพี่น้อง ปลาบ่อน แต่ว่าหว่านบ่ถึงนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม
มาตั้งนี่
พรานเฮาก็อยู่แต่ทางนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยหว่านบ่ฮอดปลาครับ
ตั้งนี่เฮาก็หว่านแถวนี้
ครับ ก็เลยบ่ค่อยเห็นตัวปลาครับพี่น้อง มื้อนี้ปลาหม่องนี้นะครับ เปิดซิงเลยครับพี่น้องครับ ปลาขาวก็หลาย ปลานั่นก็หลายครับ แต่ว่าพรานเฮากวนแต่อยู่ทางนี้นะ กวนน้ำมาที่นี่ ปลามันก็ไปอยู่ทางลึกๆ หมดพี่น้อง บ่มีคนกวนลึกให้ก็เลยบ่ค่อยเห็นตัวปลานะครับพี่น้อง
ปลาค่อปลาหยัง
ครับ ก็ธรรมดาครับพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่แหละครับพี่น้องครับผม อ่ะ จังใดก็มาลุ้นกับพรานเพิ่นอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ยังมีเวลาอยู่ครับผม ครับ สู้ๆ เด้อ ไทเฮาสู้ๆ เด้อครับเด้อ ครับ มันต้องเห็นละแม่ตัวปลา
แม่น
ครับ ฮือคักปานนี้มันต้องเห็นละตัวปลา อ่ะ มันๆ มันๆ
เอ้ย ตัวอยู่อะ โอ้ย ปวดอีกแล้ว
ครับ พรานงบครับ ว่าลงไปก็มีแต่หิน มีแต่ไม้ครับพี่น้อง
โอ้ย ครับ จะมันสิใช่ได้ มันสิดึงความแรงได้เนาะ
ครับ ง่าไม้หลายครับพี่น้อง ง่าไม้หลาย โอ้ คือสิบ่เห็นตัวปลาหรอกครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ พรานงบเพิ่นก็มุดลงไปแล้วครับพี่น้อง ครับ ใต้น้ำมันก็มีแต่ไม้ครับพี่น้อง
โอ้ย
ไม้หลายเบ้ย
โอ้ย
บ่อยากพากเลยเห็นบ่
บ่อยากพากเลยตากแห
โอ้ย
มันบ่สอดป้อมเด้
ครับ
โอ้
ข้างล่างมีแต่ไม้ครับพี่น้องข้างล่าง
ตาย ตาย ตาย
ครับ พรานเฮามื้อนี้เจอศึกหนักแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
ครับ ครับพี่น้องครับ เวลาก็น้อยลงน้อยลงแล้วครับผม ปลาบ่อนแต่อยู่กลาง หว่านบ่ฮอดพี่น้อง ครับ
โอ้ ฟังจะตาย เจ้าไปฟังมันดู
ครับ
ต้นไม้เป็นต้น
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผม พรานเฮาก็บ่หมานนะครับ ธรรมดาแล้วครับพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่ครับผม มื้อนี้ก็มีแต่พรานตือได้ปลาค่อน้อยสองตัวครับ พอได้ไปป่นนะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องน้ำมนต์พาลุยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็บ่มีปลาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งดอกครับ ก็ธรรมดานะครับเนาะ หาอยู่หากินครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ